ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด่านประกอบนะครับที่นาทวีจังหวัดสงขลานะครับนี่ อุตส่าห์มาแล้วนะครับต้องมาถ่ายรูปเล็กน้อยนะครับ นี่จะมีที่เขาสักการะนะจะมี พุทธรูปนะเยอะแยะอยู่ข้างบนนะครับหน้าผาหน้าอะไรมีโอ้โหอาคารใหญ่มากนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วบริเวณนี้ครับแต่ว่ายังไม่มีการขายของนะฮะ ขณะนี้เวลาเที่ยง 15 นาทีทำให้ไม่น่าในการถ่ายรูปแล้วมันไม่สวยงามครับเพราะว่าน้ำจะมืด นี่นะครับแสงมันจ้ากว่า นี่จะมีตมที่นาทวี นี่นะครับที่บริเวณนี้นะครับ ประกอบนะบ้านประกอบศูนย์ นี่นะครับ ก็บริเวณนี้ก็สวยงามนะครับบรรยากาศที่นี่วงเวียนนี้ใหญ่มากเลยนะไม่มาไม่รู้นะ นานๆจะมาที่นี่ก็ทีก็โอเคจัดให้หน่อย นี่ นี่ครับอาการสวยงามมากครับนี่ นี่ สอง เปลี่ยนรูป รูปสองมั่งสองสาม โอเคเปลี่ยนเสาไหม
โอ้ยต้องเหรอ
รูปเสาโอเคหนึ่งสองสามมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็บรรยากาศที่นี่สวยงามครับร่มรื่นดีนะ นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะ Welcome to Thailand ประกอบ Customer House อันนี้ก็ด่านพรมแดนบ้านประกอบนะครับ เนี่ยท้ายได้นะ มันมีนะ อ้าว อายืนมายืนนี่เข้ามาใกล้ๆหน่อย เข้าไปอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกจะได้คนเยอะๆนี่เข้ามาข้างในหน่อย โอเค คนตัวใหญ่ก็ป้ายตัวใหญ่พอดีเลยนะครับ
โอ้โห
อ๋อนี่ครับ
นี่นางแบบมาแต่ไหนครับ
แอฟริกา
โอ้ยแอฟริกาเหรอ นูแอฟริกา1 2 3น้องเรียนเดี๋ยวนะ
ดูที่นี่สวยงามจริงนะครับไม่มาไม่รู้นะครับที่นี่ด่านประกอบ